มาหัวหินวันนี้นะครับ เราเลือกพักกันที่ The Peli หัวหินครับ เช็คอินแล้วก็ดูดีฮะล็อบบี้สวยงามมากครับ สดชื่นเลยฮะ หลังจากนั้นเราก็เดินมาที่ห้องพักครับ ก็จะเป็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องพักที่มีสองชั้นนะครับ เปิดเข้าไปก็ห้องค่อนข้างที่จะกว้างขวางโล่งเบาสบายนะครับ ตกแต่งสวยงามครับ สีสันดูสบายตาครับ มาที่วิวริมระเบียงครับ อย่างที่เห็นฮะ สดชื่นมากๆครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ตกแต่งค่อนข้างที่จะสวยงามครับ เรียบร้อย แล้วก็เป็น feel แบบบูติกอะ บูติกแบบทะเลทะเลครับ ส่วนในตู้เสื้อผ้าก็จะมีผ้าคลุม มีรองเท้า มีร่มให้นะครับ ในส่วนของสระว่ายน้ำก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางครับ สดชื่นเชียว ในมื้อค่ำนะครับ เราเลือกมาทานที่ร้านชาวมงครับ เป็นร้านอาหารของโรงแรม มื้อเช้าก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปทะเลกันครับ โดยใช้เส้นทางข้างๆโรงแรม ห่างกันประมาณสัก หนึ่งร้อย เมตรครับ ก็ถึงทะเลละ วิวหลักล้านมากเลย ดูสิ รอบข้างทะเลสดใสมากครับ มาที่นี่จองกันง่ายมากครับ ผ่าน Traveloka ก็ได้ครับ มีราคาพิเศษมากมายเลยนะครับ มาชมบรรยากาศกันที่นี่นะครับ ปลอดโปร่งเบาสบายมากครับ ที่ The Peli หัวหินครับ